สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังคงอยู่กับมุกค่ะ ก็ยังคงนำเรื่องราวภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ สถานการณ์แบบนี้นะคะ หลาย ๆ พื้นที่ค่ะ อุณหภูมิก็ยังคงถือว่าลดลงอยู่นะคะ แต่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาของเราค่ะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้ลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ยังขาดแคลนเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ให้ความอบอุ่นร่างกายแก่ตนเองนั่นเองค่ะ พันเอกณภัทรปกป้อง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และกำลังพลของหน่วย ได้มอบผ้าห่มกันหนาวกองบัญชาการกองทัพไทย ห่วงใยเคียงข้าง พร้อมช่วยเหลือประชาชน ให้กับประชาชนในพื้นที่จำนวน 100 ผืน ณ ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง จังหวัดอุทัยธานี ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ แล้วก็มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป พันเอกรัฐนนท์รัตนโสพล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมการประชุมสภากาแฟ และจัดกำลังพล ร่วมประชุมประจำเดือน หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจ อำเภอปัว เพื่อประชุมหารือ แนวทางการปฏิบัติงาน การขับเคลื่อนนโยบายและข้อราชการ ระหว่างหน่วยงานร่วมกัน โดยมีนายสมเกียรติอาจสัง นายอำเภอปัวเป็นประธาน ณ วิทยาลัยเทคนิคปัว อำเภอปัว จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ และสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ก็ยังคงมีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อยู่ค่ะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด -19 แค่เพียงปฏิบัติมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดนะคะ นั่นก็คือการเว้นระยะห่างไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้านหรือว่าพบปะผู้คนนะคะ แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเองอย่างสม่ำเสมอ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือว่าจะใช้เจลสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ 70% ขึ้นไป แล้วก็อย่าลืมนะคะ แพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน QR Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก เมื่อเราเข้าไปใช้ยังสถานที่บริการต่างๆ นั่นเองค่ะ แค่เพียงเท่านี้เราคนรอบข้างและครอบครัวก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด -19 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ